ลง ประมาณนี้แหละ เร็วไป ระวังช้าไปช้าไปมันก็จะไหลใช่ไหม โอ้เยี่ยมแล้ว ประมาณนี้แหละพอก่อนเนี่ย สีมันเต็มทีนี้ก็รอเลยถ้าสมมติว่าเราจบเที่ยวกาปุ๊บเราก็จับเวลาก็ได้ในอากาศแบบนี้นะประมาณ5 นาทีเนี่ย แดดแดดแบบนี้เลย ประมาณ5 นาที แต่ว่าตัวกระดาษกับตัวเหล็กมันก็จะแตกต่างกันตัวกระดาษมันจะดูดสีไวไง แต่ว่าเห็น วิธีการนะนี่แล้วต้องลองนี่บ้างแล้วสองคน <laughs> ต่อจากเว้นระยะตรงนี้มาเริ่มตรงนี้ก็ได้ มือขวาทั้งสองเลยนะ คนนี้จะอาจกว่าคนนั้นอีก <laughs> โอเค โอเคได้ทั้งสองคนคืออันนี้แบบพ่นเปียกมากนะถ้าแบบนี้งานเนียนแต่ถ้าว่าเกิดว่าชิ้นงานมันพื้นมาไม่ดีเนี่ย ทินเนอร์มันจะไปกัดกับพื้นเคยพ่นสีแล้วย่นเป็นขี้กากไหม ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าพ่นเปียกแบบนี้งานจะเนียนแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับ พื้นของเราว่าพื้นของเราน่ะทนการกัดของทินเนอร์ได้ไหม ถ้าพื้นดีๆแบบพ่นสีรองพื้นกบเลย แล้วเราลูบน้ำไม่ทะลุน่ะ <coughs> มันก็จะไม่มีปัญหาแบบสีย่น เคยเห็นใช่ไหม นั่นแหละมันเกิดจากการที่เราพ่นเปียกมากๆเห็นไหม ไหลแล้วอันนี้คือกระดาษนะยังไหลเลยอาจจะขยับห่างออกมาหรืออาจจะพ่นเร็วขึ้นกว่านี้เพื่อจะปรับนะครับ ถ้าพ่นสีให้เนียนอ่ะพ่นอัดอ่ะถูกต้องแต่ว่าต้องดูที่พื้นด้วยถ้าพื้นมาไม่ดีมันก็ไม่สามารถที่จะทำงานให้มันเนียนได้ อย่างนี้โอเคถือว่าผ่านในขั้นตอนการพ่นสีผมจะไม่ลงรายละเอียดให้เพราะว่าการปรับการอะไรตรงนี้จำได้นะ พ่นสี
หนึ่งสี่
ผม สองรอบ
สองรอบ
ถ้ากาบางตัวนะอันนี้คือสเปคกาตัวนี้นะถ้าเกิดกาบางตัวมันไม่ออกแบบนี้อ่ะมันเหมือนออกน้อยอ่ะก็เพิ่มได้แต่ว่าให้ยึดว่า ประมาณแล้วกันสองรอบสองรอบครึ่งสามรอบประมาณนี้ให้ยึดไว้ตรงนี้คือแต่กาลูกเนี้ยมันสองรอบมันพ่นออกมาโอเค ส่วนม่านสีสุดเพราะว่าหน้ามันกว้างแต่ถ้าเป็นมอไซค์อ่ะก็อาจจะ ลดม่านลงหน่อยลดลมลงด้วย ลมเท่าไหร่จำได้ไหม
ลงห้า
<coughs> 1.5
จุดห้า
ลองกดดูถ้าเกิดว่ามีเกจจะได้รู้ อย่างเงี้ย
อ๋อนี่ประมาณ
เวลาเราพ่นมัน
อันนี้ประมาณ หนึ่ง
ก็คือครึ่งของสีเหลือง
ใช่ใช่
เนาะประมาณนั้น หรือแบบ
นี่1.5นะ
ประมาณเนี้ย 1.5 หรือชิ้นงานอาจจะใหญ่ขึ้นอย่างฝากระโปรงหรืออะไรเราก็ ยังไงก็ไม่ถึงขีดเขียวแล้วกัน ในการพ่นสี เนาะ ประมาณนี้ได้แล้ว ลองตัวนี้จะเป็นตัวปรับลม
เป็นปรับลม
ใช่ ลองปรับขึ้นมาตัวที่สองเพราะว่าต้องกดไกปืนครึ่งหนึ่ง แล้วก็หมุนเกจขึ้นเนี่ยเข็มมันจะวิ่ง เห็นไหม
อ๋อเข้าใจนะครับ
ถ้าพ่นแลกเกอร์ต้องใช้ลมตรงนี้ขึ้นไป
ขึ้นไป
ใช่ แต่ถ้าพ่นสีน่ะ ต้องประมาณนี้
มัน
มาถึงตรงนี้
นี่
แถวเนี้ยถึงตรงเนี้ยพ่นสีได้แต่ถ้าแลกเกอร์น่ะ
ได้
ต้องจากเขียวขึ้นมาหาเขียวครึ่งครึ่งเขียว
3.5
สามจุด
3
สามเออ2.5ดิ
2.5
ใช่ ขีดเขียวนี่คือสองมาหาสาม
เนี่ย
ยังไงก็ไม่ถึงสามนะแลกเกอร์น่ะ
มาถึงสาม
ไม่ถึงยังไงก็อยู่ในขีดเขียว
สีเขียว
เข้าใจง่ายๆนะ สีน่ะจะอยู่ในขีดเหลือง
สีเหลืองสี
แลกเกอร์ จะอยู่ในขีดเขียว
สีเขียว
ใช่
สีเหลือง
สีเหลืองคือสีพ่นสี
คนสีแล้วก็สีเขียว
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นสีรองพื้นหรือว่าสีจริงก็จะอยู่ที่ขีดเหลือง ใช่ครับ โอเคนะ เข้าใจจบ